สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ คุณยายไร่สามศูนย์เพิ่นฝัน เห็นผู้เฒ่าอยู่ในห้องค่ะ ห้องกว้างๆบ่อึดเพิ่นว่า ผู้เฒ่ามักอยู่ห้องแคบๆผู้ชายหลายกว่ามีหญิงมีหญิงมีผู้เดียวค่ะ คุณยายไร่ก็ได้ ไปพ่อเต่าอีกค่ะ ไปพ่อเต่าเต่าก็ตายแล้วค่ะยกขาขึ้นสองขาขาหลังบ่เห็นค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายได้สิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกลับไปเบิ่งเอานํกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายได้ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
ได้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่เนาะค่ะ เพิ่นฝันคักงวดนี้เพิ่นว่าค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยาย เพิ่นสิฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแนวใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ ว่าเพิ่นฝันแนวใดค่ะ ฝันแนวใดค่ะ
โอ้ยแม่
คุณยาย
โอ้ยแม่ก็ฝันแล้วฝันเห็นเฮือนเขาสั่งใหม่เนาะ
ค่ะ
ลูกหลานแม่จะกี่ทุกข์คือหยังนี่ทุกข์ลำบากกากรรม
ค่ะ
ค่ะ
บาดไปหังไปมีจังไหนจังสร้างบ้านให้คนอยู่คนเศร้า แม่ว่า
ค่ะ
เป็นหลอกไผหลอกมันเป็นห้องไผห้องมัน
ค่ะ
เออ แม่สิไปกอตองเลยบัดว่าจะเอาตองเอาบ่ถึงตองน่ะ เอาบ่ถึง
ค่ะ
มีแต่ทีเพิ่นมันมันสูงกล้วยต้นเดียว
สูงบ่
ว่าไปเราไปเรามาบัดมีคนเข้าห้องเพิ่นนั่นเข้าห้องผู้หนึงเข้าห้องนั่นเลาะไปเลาะมามันกว้างหลายนะแม่เลาะบ่ไหวโอ้ยกูสิไปแม่นซอยนี่เว้ยจังสิออกได้ว่า
ค่ะ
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 แม่บ่มีทางออกเออแม่ก็เลาะไปตัวเลาะไปเลาะไป ไปห้องห้องอเจาะมีตายแต่ผู้เฒ่ากองอาญะอยู่ว่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงหลานผู้หนึง
หาวนทางสิออกกว้างหลาย
มันกว้างสิวนไปโอ้กูจะไปซอยนี่ก็บ่ไป
วนออกบ่ได้
แม่ก็เลยไปซอยนี่ซอยผู้เฒ่าอยู่นี่
ค่ะ
อืม
เราไปมันบ่กว้างไหนมันมีแต่ผู้
มีแต่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เลี้ยงหลานเล่านั้นก็มีแต่ผู้ชายเพิ่นก็ปลูกดอกไม้ทางที่ลงให้บ้านอีหวนน่ะนะเสริมสวย
ค่ะ
แปลว่าเราเซาก็แม่ก็บ่ได้ถาม แต่ว่าบ่แม่นอีหวนอยู่
ค่ะ
มันสร้างเฮือนใหม่
ให้คนเศร้า
ให้คนเซา
ค่ะ
แม่คิดว่าอุ้ยมึงคือได้รับได้ดีแท้แตะกี้ลำบากกากรรมไปทำงานลอยล็อกลอยลองก็เป็นไงก็แม่นอีหลีแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออบ่เคยฝันเห็นมันจักเทือ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
อันที่ว่าผู้เฒ่าหลายหลายนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ ผู้หญิงผู้หนึ่งเลี้ยงหลาน
อ๋อ
ม่วนผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิด
อ๋อ
อืม แปลว่าไงล่ะบาด
เพิ่นใส่เสื้อผ้าแพรแนวใดแหน่
บ่บ่อันผู้เพิ่นปลูกดอกไม้มันปลาโตได้เพิ่นบ่ได้นุ่งเสื้อได้
ผ้าโต
นุ่งแต่กางเกง
นุ่งผ้าขาวสั้น นุ่งผ้าขาวสั้น
ค่ะนุ่งแต่กางเกงขาสั้น
อืม ค่ะ ขา
อืม
ค่ะ
สั้น
บ้านนี้ผู้เฒ่านั้นไปกองกันอยู่ห้องเดียว
โอ้ยอยู่ห้องเดียวยังว่าห้องบ่กว้างโอ้ยบ่อนกว้างบ่อนขวางคือบ่อยู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่อยู่ห้องนี้เราอะเรามัก
อืม
อืม
ห้องนี้เพราะว่าห้องนี้จ้อก็สร้างมันเปิดเผยคือหนทางคือแม่นี่
ค่ะ
แนมเห็นทาง
มันกว้างเออมันม่วนมันกว้างหลายแล้วสิอยู่บ่ไหวมันอึดอัดมาจักละ
อืม
ค่ะค่ะ
มันเป็นห้องเป็นห้องเฮือนหลังมันใหญ่นะเว้ย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
บ้านนี้มีแต่ผู้เฒ่าเนาะถ้าให้
คนน้อย คนเฒ่าบ่มีดอกวัยรุ่นวัยดินบ่มี
ถ้าให้คุณยายแปลคุณยายสิแปลเป็นตัวใด
ห่วยแปลว่าหาเก้าหนึ่งแล้วแม่ก็แปลจั่งซี้ตัว
ห้าเก้าหนึ่ง
เออ
ห้านี่มาแต่ไสคุณยาย
ห่วยมาได้เฮือนก็หา
เรือนห้า
เฮือนห้า
ผู้เฒ่าก็เก้า
ผู้เฒ่าเก้า
ค่ะ
เด็กน้อยก็หนึ่ง
ค่ะ
เด็กน้อยหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
ว่าสั่นตัว
ค่ะ
บ้านนี้คุณยายว่ามีแต่ผู้ชายเนาะก็แปลกอยู่เดะ
ค่ะ
ในห้องนั้นมีแต่ผู้ชายหลายกว่า
อืม
มีหญิงผู้เดียวแม่นบ่
เออ
บ้านนี้ถ้าให้คุณยายแปล
หนึ่งเก้าหกละบุย
หนึ่งนี่คือเด็กน้อยบ่ค่ะ
เด็กน้อยก็หนึ่ง
ผู้เฒ่าก็ ก็เป็นหยัง
ผู้เฒ่าก็เก้า
เฒ่าก็เป็นเก้า
เก้าห้าเก้าหกผู้ชายน้ำหกนี่
อื
อืม
ม
อืมค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
ผู้ชายน้ำหก
ค่ะ
ผู้เฒ่าน้ำเก้า
เรื่องเต่านี่บอกห้าห้าสี่ศูนย์ก็ได้ตัวละเต่าตาย
คุณยายก็ฝันไปเห็นเต่าอีกบ่
เอาคุณยายฝันฝันเห็นเต่าอีกบ่นี่
ก็ฟันต่อไปแล้วมันอยู่หกหก้เต่า
โอ ค่ะ ๆ
นี่เพิ่นยกมือสิ
อื
เต่าตายไงกระดองเพิ่นหงายสิแต่ว่ามือเพิ่นจังซี่ยก
ม
อื
อ๋
จังซี่
ม
อ ค่ะ
คุณยายไปจังไดจังเลยไปเห็นเก่าเต่าตาย
โอ้จักไปจังแล้ว บุกป่าบุกดงไปยังพ่อเต่าตายยังยกหัวโคนเต่าอยู่เพิ่นยกมือเพิ่นยกมือขาหน้าขาหลังบ่เห็น
เต่า
ตายแล้ว กระดองขาวจุนพูน
พ่อก็ไปพ่อเต่าตาย
เต่าตายอีกเด้
โตบักใหญ่
แต่
โตะพี่
แต่ว่าหั้นอยู่จั่งซี้
นี่เพิ่นแบนมือสิ
อ๋อ
เบื้องหน้าเด้ เพราะว่ากระดองเพิ่นก็หงายแม่นบ่มันตายขานี่บ่เห็นดอก นี่มือเพิ่นเห็นสิ
ค่ะ
แต่ว่ามัน
ได้
ค่ะ
เพิ่นตายแล้วแม่นบ่
ตายแล้วเต่าก็ตายอีหลี
ค่ะ
อืม
กระดองจนขาว
ขาหลังก็จนบ่เห็น
บ่เห็นบ่เห็น เห็นแต่มือสองนิ้วนี่
เห็นแต่ทางหน้า
มันยกสิไม่ใช่ก็คือจะห่วงความผัน
ค่ะ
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 มันแปลกเนาะคุณยายเนาะ
มันแปลกไปหน่อตายอะไรยังแขนยกสินะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ตายอีหลีแต่เต่าตายอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จนกระดองขาวเลย
กระดองขาว
เห็นแต่ส่วนขาทางหน้ายกขึ้นจั่งซี้ อ๋อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้
ขาหลังจักไปไสก็บ่รู้
เอออยู่ว่าสันไปชีเมื่อวานเดียวแม่นอีหยังเกี่ยวเขา
คุณยายว่า ว่าหาสี่ศูนย์แม่นบ่เต่าตาย
หาสี่ศูนย์ตัวเต้า
หาหานี่คุณยายเอามาจากไส
เออ
หานี่เอามาจากไส
โอ้ เอามาจากไหนวะ
แปล
นี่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 มือเนี่ยแปลหาหาก็ได้เด้อหาสี่ศูนย์ก็ได้เด้อนี่
อื
นี่นี่
ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่
540บ่คุณยาย
เออหาสี่ศูนย์
มือนี่คือห้าเนาะ
โอ้เป็นมือเต่า
หาแล้ว
ค่ะ
เนาะ
เนาะนี่
เพราะว่ายกแหวขึ้นจังซี่เลยเด้
อืม
เพิ่นแบจังซี่นี่นี่
อคุณยาย
อ๋อ
ค่ะ
กระดองเพิ่นก็จังซี่นี่เนาะแปลว่านี่
ค่ะ
อืม
เพิ่นยกขึ้นซะนี่
ค่ะ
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 นี่ แม่ก็หัวควันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
โตขาคือเห็นแม่ว่านะความฝันแม่ก็ยกหัวอยู่ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณยายก็แปลใส่540 เนาะ
หัวขาสี่ส่วนตัว
ค่ะ
มันล็อกเขาล็อกได้เลย
เพราะว่า เต่าเต่าตายเต่านี่คุณยายแปลเป็นสี่แม่นบ่ค่ะ
ตายก็ศูนย์
ค่ะ
อืม
เต้าก็สี่
อื
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ม
เออ
ห้าสี่ศูนย์
มือก็ห้า
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสี่ศูนย์ก็ได้ห้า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 สี่ศูนย์ก็ได้ มันได้สองอย่างได้นี่
แนวเพิ่นยกมือจั่งซี้เนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นโยกจังซี่เนาะเพิ่นบ่ได้ไกลแก้มได้
ค่ะ
ค่ะ
กระดองเพิ่นก็แม่ก็แนมอยู่กระดองเพิ่นก็ขาวจุนพูนอยู่ตายขาบ่มี
อืม
มือนั้นบ่ได้ห่างกันกับดองเพิ่นแม่นบ่
บ่บ่
คุณยายเพิ่นเอิ้นแก้ม
ค่ะ
อืมแก้ม
แก้ม
โจะจอดกันกับดอง
เพิ่นอีกซี่นี่นี่คือแม่เฮ็ดนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็หัวขวนเนาะขาบ่คือบ่มีแม่ว่านะความฝันแม่ก็อยากหัวคือกันนะเว้ย
ค่ะ ค่ะ ในความฝันกับหัว
ค่ะ
ก็หัวตัวอยากหัวตัวอันมันบ่เห็นขาเห็นแต่มือแบนแผ่แหว
อืม ในความฝันก็หัวขวนเต่า
อยู่ คือเพิ่น
ตายตาย
ตาย
คือเพิ่นบอกเลขได้
ก็ไปตายอยู่หกหกแม่นบ่
ตายหกแม่บุกไปยังบ่หูตายงางอยู่ตายยังตายหกตายเหือแท้แม่ว่า
อื
แม่ว่าเต่านั่น
ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตายอีหลีเนาะ
คือมาตายอยู่หกแท้ว่าจั่งซี้บ่
เออแม่บุกไปนั่นล่ะ ตามภาษาแม่หานั่นหานี่พาเปลือกหาเปลือกผู้ไปนั่นละก็พ่อเราตายเนาะก็จะหัวขวนเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หัวอยากหัวอีหลีเลยความพันน่ะ
แต่เก่าถ้าพ่อเต่าตายฝันเห็นเต่าตายคุณ
ค่ะ
ก็โอ้ก็สี่ศูนย์น่ะเนาะ
ยายมีโชคบ่ มีโชคมีลาภบ่
ก็มีโศกแหละเนาะมื้อช่วงนั้นนั่นไปเกี่ยวเขาวรับจ้าง
ค่ะ
หนูถือเต่าถือบ่วง ออกมาไผก็บ่เสือไผก็เสือไปใหญ่ออกมาสี่ศูนย์ไม่ในยี่ได้ยี่สิบบาท
อื
อืม
อืมถือบ่วงได้บ่วงแม่ก็ตีแล้วศูนย์นี่แม่นบ่
ม
คุณยายก็ฝันอยู่
ค่ะ
เต่าเต่าก็สี่สี่ศูนย์แบบกงๆเลยบ่ได้กลับเลย
ค่ะ
ค่ะ
ถามเขาเจ้าที่ไปทำงานกันไผก็บ่เชื่อเราเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแม่ใหญ่เกี่ยวเกี่ยวไปแม่ใหญ่ก็พอเต่าตายเว้ย
แปลว่าคุณยายนี่เคยฝันเห็นเต่าตายมาแล้วเนาะ
เออถือว่องตายแม่ก็อยู่ดอนแม่ก็ถือสี่ศูนย์
อื มค่ะ ๆ
ค่ะ
ค่ะ ๆ
เออ
สิรวงเข้ากันกับเต่าเนาะ
ค่ะ
แม่กินน้ำเต่ามักบนใส่หม้องได้ถามมักบนเด้อคำบ่เชื่อเด้อ
รวงเข้ากันกับเต่า
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ใส่หม้องได้เอาไม่ยังได้เต่าตายมันก็สี่ศูนย์แล้วเว้ยออกมาสี่ศูนย์เปียกเลย
อ๋อ ค่ะ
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 โอ้ย
แปลว่าคุณยายนี่ฝันยามใดบ่พลาด คันฝันเห็นเต่าเนาะค่ะเนาะ
โอ้แม่ยายกินน้ำเต่าได้ตุนก็
ค่ะ
ค่ะ
มาเด้อ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ อั่น ความฝันของคุณยายก็มีอีกบ่ค่ะ
มันเบิดเท่านี้แหละลูก
โอ้ ค่ะ ค่ะ
พอมันยาวเลยเด้
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะ ที่แบ่งปันความฝัน แบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ คุณยายไร่สามศูนย์เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าอยู่ในห้องเล็กหน่อยผู้หนึ่งค่ะ ห้องเพิ่นก็แปลหาค่ะหาเก้าหนึ่งค่ะ เลขของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะหนึ่งเก้าหกค่ะ ต่อมาเพิ่นก็มาฝันเห็นเต่าอีกค่ะ เต่ากะห้าสี่ศูนย์เต่าตายเนาะค่ะห้าห้าค่ะเลขของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืม กดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายสามศูนย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ